สวัสดีค่ะ มาทานข้าวนะคะ ข้าวเย็นลาบปลาจ้ะลาบปลา ลาบปลานะคะ มีน้ำขลุกขระน้ำขลุกขระนะต้องมีน้ำมั่งนะคะ แล้วก็ผักข้างเคียงนะคะ สลัด พริกหวานนะแล้วก็แตง หัวผักชีใหญ่เนาะหรือว่าที่นี่เขาเรียกฟินาเกนเนาะแล้วก็ขิงนะคะขิง มาเลยจ้าลุยเลยนะคะอันนี้ข้าวเหนียวด้วยมีข้าวเหนียว ใช้ช้อนตักเลยจ้ะ เนื้อปลานะคะ อร่อยมาก ใช้มือใช้มือ <laughs> ขิง ชอบกินขิงนะ อร่อย สลัด อร่อยจ้ะ มาเด้อมาเด้อ กินด้วยกันกินด้วยกัน ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูเนาะ ลืม <laughs> ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรู้นะ อร่อยอร่อย ใช้มือมั่ง แตง บ๊ายบายค่ะ